ครับ
เป็นเป็นคู่จิ้นห้างแตกคู่ใหม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ดีใจมากๆครับ
<laughs> ห้างแตกกันเลยเลยเหรอครับ
<laughs> ใช่ ห้างแตกเหรอแตกไหมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันครับว่าแตกไหม
เขาดูอืมเขาดูจากคลิปที่เดินมาแล้วแบบโหแฟนคลับเยอะมากเลยนะ
อืมแต่พอเห็นว่ามีทุกคนมาหาก็ดีใจครับ
ใช่
อืม
อืม
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่แบบไปงานอีเวนต์ครับผมรู้สึกดีใจมากที่ที่คนติดตามพวกเราเยอะใช่ครับผมก็อยาก
อืม
อืม
ให้แบบอยู่กันไปนานๆนะครับ
อืม อืมใช่ครับ
ตอนแรกตอนแรกคิดไหมคะว่าแบบเอ้ยเราเดินออกไปแล้วจะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนั้น
ไม่เลยครับ
ไม่เลยช็อตแรกที่แบบตกใจจริงๆคือตอนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
มีมีอยู่คเนี่ย ใช่ครับครั้งนั้นน่ะโอ้โฮ
ตอนนั้นเราไม่ได้มองอะไรเลยแต่มันเป็นจังจังหวะมุมอับแล้วก็หันไปแบบตกใจแบบ
เดินออกไปโอ้โฮแบบมีมาหาเยอะมากเลยครับอืมแต่ก็ดีใจมากๆครับ
อู้ อะไรเงี้ย ดีใจมากๆครับ
ทีนี้เวลาเราไปไหน อะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับตามแบบบ่อยไหมคะ ตามแบบทั้งขึ้นรถรับส่ง อะไรอย่างเงี้ย เยอะไหม?
ปะปายเนาะ
อืม
เออ
ไม่เยอะมากครับผม
อืม
ค่ะ
อืม
เออ ทีนี้ แค่นี้เหรอ <laughs> ตอบ
คือคือ
เยอะเออ ขยายความให้พี่นิดหนึ่งเออ
คือหมายถึงว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบแบบว่าตามไปในที่ส่วนส่วนตัวอย่างเงี้ยบ้างบ้างไหม
ตามเออ เออ
ก
ส่วนใหญ่จะเป็น็ที่ทำงานเนาะที่
อืม
ใช่ครับ
ทำงานต่างสถานที่ต่างๆที่แบบเขารู้
อืม
location อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมอืมแต่มันไม่แต่มันไม่ได้
มีบ้างครับ
ยังไม่ถึงขั้นคุกคาม
มากระทบต่อ ชีวิตส่วนตัวหรืองานที่เราทำใช่ไหม
กระทบไหม
จริงๆก็นบางครั้งเป็นงานปิดอะครับแล้วก็
จริงๆบางครั้งครับ อืม
อืม
บางทีอืมก็อาจจะนิดหน่อยแหละครับ <chuckles>
อืมอืมแต่มันยังไม่ได้แบบมีขั้นที่แบบเข้ามาแบบน่ากลัวอะไร
อืม ไม่มี
อ๋อยัง
ใช่ไหมเออ
ครับยังไม่มีครับ
ยังเข้ามานะคนนี้เป็นยังไงแห่เงี้ย
<chuckles> เข้ามาหลอก
แห่
ตามรถ
เลย
อะไรอย่างเงี้ย ขับตาม
เข้ามาแบบ
ยังครับยังยัง
รถ อะไรอย่างเงี้ย
คุกคามหรือ
ไม่มี
อืม
เข้ามาคุกคามอะไร มันยังไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่มีครับ
อืมทีนี้คืออย่างเราเอง
เป็นห่วง
เงี้ย เวลาไปออกงานอะค่ะ แบบแฟนคลับอาจจะเข้ามาประชิด อะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีแบบ
บอกเขา
เข้ามา
ห้าม
ยังไง
ประชิด
เออ บอกเขายังไงบ้าง
ก็แล้วแต่งานครับผมแล้วแต่งานก็จะมีการ์ดมาช่วยดู
อืมอืม
ใช่
อืม
ครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆอีเวนต์แบบช่วยดูแล้วก็ผู้จัดการเราหรือคนดูแลเราครับผม
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจากเนี้ย อน อนาคตเนี่ยมัน แพลน งานมันเข้ามาเยอะไหมคะ งานคู่กันหรืองานทั้ง หก คน
ผมว่าอนาคตทุกคนน่าจะเยอะขึ้น
ตอนนี้
อื
เรื่อยๆครับผมใช่
ม
อืม
อย่าง อย่าง
เชื่อว่าอย่างนั้น
อย่างคู่เราเองรับทุกผลิตภัณฑ์หรือยังคะ?
มีครับผมมี
อืม <chuckles>
เนาะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้มีมีเยอะตอนนี้มีงานเยอะมากเลยครับแต่ว่าหลังจากนี้เราพี่ออฟก็บอกว่าจะอืมเลือกรับงานเลือกรับงานให้มากขึ้นครับ
มีหลายเลย <laughs> ใช่มีเยอะเลย
อืม
อืม
อย่างนูนิวถือว่าแบบมันชั่วข้ามคืนเลยเนาะที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเอ่อ
อืม
ใช่
เหมือนผมเพิ่งเข้ามาวงการแค่ไม่นานเองแค่แบบ
อืม
ประมาณเท่าไรนะประมาณสองปีกว่าๆเองครับแล้วแบบเล่นเรื่องแรกก็อืมรู้สึกว่ามี <chuckles> มีมีเอ่อ
มีกระแสตอบรับที่ดีอ่ะ
อืมใช่ครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
เก่งเก่ง
ก็
อืม
อื ม
<chuckles>
ไม่ตอบไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยอยู่ดีก็ชมมา
อ๋อ
เออเออ
ก็เก่งไม่ไม่มีคนชอบหรอกไม่มีคนรัก
<chuckles>
อืม
หรอกเก่งน่ารัก
เออ
นิสัยอะไรเงี้ย
เออ นี่คือบอกใคร
เออ
พี่ซีบอกใครคะ
เออ ชมออกสื่อหรือว่าบอก
นี่คือชงยังไง
ทุกคนรู้อยู่แล้ว <laughs>
เออ ได้มีให้แบบแนะคำแนะนำน้องบ้างไหมคะ
อะไร
มีบ้างมีบ้างแต่สำหรับเราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
อืม
น้องจะเรียนรู้ไวมากใช่น้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมารยาทมารยาทหรือว่าพื้นฐานนิสัยอะเริ่มต้นมีที่ดีอยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องแบบ
อืม อืม
บอกอะไรขนาดนั้นครับวิไฟดับครับ มันเกิดใครปะฮะไม่ใช่ไหม
Happy Birthday
ได้อยู่เปล่าอ่ะไปได้อยู่นะ
ได้อยู่ไหม?
มีมีไหมคะที่แบบมีที่พี่ซีคอยบอกเราที่เรารู้สึกว่าเออแบบมันช่วยเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีครับทั้งเรื่อง จริงๆผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยชอบ
อืม
<chuckles> จริงๆไม่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยครับ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าเฮียแบบเฮียก็จะคอยแนะนำตลอดครับแบบอย่างช่วงนี้เฮียก็จะช่วยถ่ายรูปให้บ่อยขึ้นแล้วผมก็มีแบบไปถ่ายรูปให้เฮียบ่อยขึ้นก็จะได้เห็นว่าแบบอืมถ่ายแบบนี้ก็สวยนะแล้วเฮียก็ช่วยแนะนำครับเรื่องการ
อืม อืม อืม
ตามหาตามหาสไตล์ของตัวเองฮะน้องยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
แต่งตัวด้วย ใช่
อืม
ใช่เดี๋ยวค่อยแบบหาทางว่าเอ้ยชอบอะไรบ้างแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับยัง
อย่างอย่างพี่ซีเองเป็นไงบ้างคะ
อืม
ได้นุนิวมาเป็นแบบ คู่เนาะ คู่ของเรา ณ วันนี้เอง เออ
happy มากๆครับผมมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่า สบายใจอ่ะสบายใจอย่างที่เคยบอกทุกคนแบบน้องไม่มีพิษมีภัยน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงเรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยรู้สึกแบบ น้อง
เขาไม่มีพิษไม่มี
น้องเก่งอ่ะเออโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบกังวลว่าอะไรบางทีความรู้สึกเรารู้สึกกังวลตัวเองด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าในบางบางเรื่องบางงาน
อืม จะถ่วงอะไร <chuckles> เฮีย
ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับหุยร้องเพลงเพราะมาก
เออ
อย่าง
อืม
อย่างนุนิวเองเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเป็นพฤกษ์ลิขิตใช่ไหมคะตอนนี้มีอะไรมากกว่านั้นไหมเอ่ยที่ทำให้เป็นแบบวันนี้คู่เราได้
อืมน้ำพริกลิก อุ๊ย
เราลิขิตแล้วกัน เริ่มเป็นทั้งคู่เราทั้งคู่
เราทั้งคู่เหรอ อืมใช่ครับแรกๆเฮียลิขิตคนเดียวครับแต่ตอนนี้นุนิวก็ลิขิตเหมือนกันครับ
ดีไหม
เออ
<chuckles> เราก็จะร่วมลิขิตไปด้วยกันครับ
อืม
ใช่อยู่กันไปนานๆครับ
อืม
อนาคตอนาคตจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมกันแบบอย่างนี้อีกไหมซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่า
คิดว่าคิดว่าน่าจะมีนะครับ
น่าจะมีครับผม ที่คุยกันไว้ก็มีมีมีบ้างแต่ก็ต้องดูกันว่ายังไงเพราะพวกส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นโอกาสจากทางผู้ใหญ่แล้วก็
อืม อืม
process ของผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ใช่
อืม
อืม
แต่ว่าพี่ซีเราเป็นคนแบบตัดสินใจที่เลือกแปลว่าณวันนี้รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกคนนี้มา
อย่าง
อืมโคตรถูกเลยฮะ
คู่กับเรา อืม
<laughs> ใช้คำว่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่เสียใจเลยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกน้องคนนี้มาเป็นแบบอยู่ด้วยเราแล้วก็แบบเดินทางด้วยเราณจุดจุดนี้เรารู้สึก happy มากๆครับผม
อืม อืม นุนิวอยากบอกอะไรพี่ซีค่ะเพราะถ้าไม่มีเขาเลือกเราวันนั้นเราอาจจะไม่ได้
เออ
บ้ามี ถึงไม่เป็นผมน้องก็ดัง
อืม
อืมไม่รู้หรอก
อืม
ก็ถ้าวันนั้นไม่ได้คู่กับเฮียผมก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ไหมหรือว่าจะได้
อืม
ทำงานเอ่อแบบนี้ไหมอะครับก็ขอบคุณเฮียนะที่เป็น <laughs> พฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรกครับ
อืม
<laughs> รักเฮียมากๆเลย
อืม
อ้าวบอกไม่ได้เหรอ ก็บอกอยู่ประจำไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเคโอเคมันไม่ชินสื่อเยอะสื่อเยอะเขินเขิน
เอาก็นี่
ยังไม่ชินอ่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมได้ยินแบบแว่วๆมาว่าจะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
อืม
อืม
อืมแบบอีกแล้วอ่ะ
รู้เรื่องจริงเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับผม
ต้องให้พี่ซีพูด
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี
เป็นไงตื่นเต้นไหมเออ
เหมือนเหมือนทางเขาแบบ confirm ถ้าไม่มีอะไรแบบปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมี fan meet ที่ประเทศหนึ่งครับใช่
อ่ะเขาเขาทวิตไปแล้วไม่ใช่เหรอคะญี่ปุ่นหรือเปล่าเอ่ย
เอ่อ
อืม
น่าจะเกาหลีครับใช่น่าจะเกาหลี
ตั้งแต่เอ่อเราปล่อยเอ่อซนๆไปเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนๆที่มาเป็นด้อมซนๆของเรา
ถ้าให้พูดก็รู้สึกว่าเป็นเป็นครอบครัวแบบกันมากขึ้น
นะ อุ้ยคำเดียวกันเลยอะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นครอบครัวกันมากขึ้นเลย
เรา เรา เรารู้สึกเรามันมันเป็นคำว่าซนๆแล้วมันเป็นคำอะไรที่น่ารักซนซี-นุนิวหรืออะไรเงี้ยใช่ happy
ใช่เหมือนเราเหมือนเรามีคำเรามีคำเรียกพวกเขาแล้วก็เหมือนเหมือนเรียกเราด้วยครับก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืม อืม
อืม
อยากจะบอกอะไรจะบอกอะไรโซนๆของเรา
อืม
อืมให้หนูบอก
อืม ก็อยากจะบอกว่าอยากจะซนกันแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปซนที่ไหนนะครับ <laughs> อยู่ซนกับเราก่อน
หนีไปโซนได้แต่กลับมาด้วยครับ
ใช่ครับกลับกลับมาอยู่กับซนๆด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย
<laughs>
support พวกเราตลอดเลยแล้วก็คอยมี feedback ทั้งคำติคำชมพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็คอยส่องอยู่ผมส่องบ่อยมากเลยครับอืมก็ได้นำคำติคำชมเหล่านั้นมามาปรับใช้ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่าตัวเนื้องานเองหรือตัวเราเองครับผมก็สู้ๆครับอยู่กับเราไปนานๆครับ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ะ